สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเตยอีกเช่นเคยนะคะ กับ ThaiDBA กับเจ้าตัว MySQL นะคะ และใน EP นี้นะคะ เตยก็จะมาสอน select ข้อมูลโดยใช้คำสั่ง regular expression นะคะ หรือตัวย่อของมันก็คือ REGEXP นั่นเองค่ะ ตัวนี้เลยนะคะ โดยตัว REGEXP นะคะ ตัว regular expression นะคะ จะเอาไว้ใช้คล้ายๆกับคำสั่ง like เลย ก็คือเป็นการเลือกข้อมูลหรือจับคู่ข้อมูลออกมาให้ดูนะคะ อย่างอันแรกเลยนะคะ การเลือกข้อมูลโดยใช้ regular expression นะคะ เพื่อค้นหาตัวชื่อที่อยู่ในคอลัมน์ first name ที่มีตัว T เป็นส่วนประกอบนะคะ พอรันออกมาก็จะได้แบบนี้เลย ทุกข้อมูลที่มีตัว T เป็นส่วนประกอบนะคะ ที่เป็น first name ก็จะออกมาหมดเลยแบบนี้นะคะ ต่อไป ตัว regular expression เนี่ย ก็มีการใช้คำสั่งได้หลายรูปแบบเลย อย่างแบบแรกแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นการ select ข้อมูลออกมาดู โดยข้อมูลที่เราจะ select ออกมาดูเนี่ย จะต้องมีส่วนประกอบของตัว A ตัว T แล้วก็ตัว N นะคะ ตัวใดตัวหนึ่งเขาก็จะ select ออกมาหมดเลย แบบนี้นะคะ ตัว A ตัว T แล้วก็ตัว N แบบนี้นะคะ ก็จะออกมาหมดเลย ต่อมานะคะ รูปแบบการ select ข้อมูลโดยใช้เครื่องหมายคูณนะคะ หรือเครื่องหมายดอกจันนั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็จะ select ข้อมูลโดยมีตัวหนังสือที่เป็นตัว N N A N นะคะ เป็นส่วนประกอบและตามด้วยอะไรก็แล้วแต่อยู่ข้างหลังนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้เลย พอ select ออกมาก็จะได้นันทวัฒน์ออกมาแบบนี้นะคะ ก็คือคำสั่งชื่อใครก็แล้วแต่ที่ขึ้นต้นด้วย N A N แล้วก็ตามด้วยข้างหลังนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเป็นชื่ออะไรก็แล้วแต่ที่มี TA แล้วก็ตามด้วยบวกนะคะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้เลย คือชื่อใครก็ได้ที่ในข้อมูลนั้นมีตัว T กับตัว A อยู่ส่วนไหนของตัวอักษรก็ได้นะคะ แล้วก็ตามด้วยข้างหลังมาต่อ ก็จะ select ออกมาหมดเลยแบบนี้นะคะ ต่อไปเครื่องหมายคำถามนะคะ ก็จะ select ข้อมูลที่มีส่วนประกอบไปด้วยตัวหนังสือตามที่เรากำหนดไว้นะคะ ตัว A กับตัว T เขาก็จะ select ข้อมูลออกมาแบบนี้เลยค่ะ ก็คือทุกตัวที่มีตัว A กับตัว T เป็นส่วนประกอบเห็นไหมคะ ในทุกข้อมูลก็จะออกมาหมดเลยแบบนี้เองค่ะ ต่อไปตัวเลขก็คือเครื่องหมาย dot เครื่องหมาย dot จะเหมาะสมกับการใช้เพื่อค้นหาคำสั่งตัวเลขนะคะ เตยก็เลยจะไปเลือก select ตารางที่เป็นตารางเก็บเกี่ยวกับข้อมูลวันที่ที่เป็นตัวเลขนะคะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้เลย ก็คือเราต้องการค้นหาวันที่ที่มายืมหนังสือ โดยในวันที่เนี่ยต้องมีตัวเลข 05 เป็นส่วนประกอบ แล้วก็ตามด้วยอะไรก็แล้วแต่นะคะ แบบนี้เลย dot ก็จะใช้คู่กับตัวเลขนะคะ ต่อไป ปีกาสี่เหลี่ยม แล้วก็ตามด้วยตัว A กับตัว W อันนี้ก็คือหมายความว่า ชื่อใครก็แล้วแต่นะคะ เราต้องการค้นหาชื่อใครก็แล้วแต่ที่มีตัว A กับตัว W เป็นส่วนประกอบ มันก็จะ select มาหมดเลย ชื่อแรกนันทวัฒน์ก็มีตัว A อนุพงศ์ก็มีตัว A วาลินก็มีตัว W นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ คำสั่งนี้ก็คือหมายความว่าชื่อใครก็แล้วแต่นะคะ ที่มีส่วนประกอบของตัว A ไปจนถึงตัว B แค่ตัว A กับตัว B นะคะ 2 ตัว ก็คือเครื่องหมายขีดก็คือเป็นการบอกว่าเราต้องการค้นหาข้อมูลตั้งแต่ตัว A ไปจนถึงตัวอะไรนั่นเองค่ะ คำสั่งที่ได้ก็จะออกมาแบบนี้เลย ก็จะเป็นตัวแรกก็จะนันทวัฒน์ก็จะมีตัว A อนุพงศ์ก็จะมีตัว A วาลินก็จะมีตัว A เป็นส่วนประกอบอยู่ในนั้นนะคะ อยู่ที่เรากำหนดว่าเราจะเลือกชื่ออะไรนะคะ คำสั่งข้างล่างก็เหมือนกัน จะใช้ตัวใหญ่หรือตัวเล็กก็ได้นะคะ ต่อไปเพื่อให้เพื่อนๆเข้าใจแล้วก็ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ เตยเลยเลือก select เป็นตัวเลขให้ดู ก็คือเราต้องการหา ID name ที่มี ID ตั้งแต่ 1 ถึง 3 นะคะ พอเรา select ออกมา ก็จะได้คนที่มี ID name นี่นะคะ ID name 1 2 3 ออกมาแบบนี้เลยนะคะ โดยที่มีแค่ 1 2 3 เท่านั้นแบบนี้เลย ต่อไปนะคะ ตัวต่อมาคือตัวที่เราจะค้นหาว่าตัวอักษรนั้นมีตัวขึ้นต้นด้วย NA หรือตัวขึ้นต้นด้วยตัว A หรือไม่ คำสั่งที่เราจะมาให้ทุกคนดูนะคะ ก็คือตัวหรือนั่นเอง หรือเครื่องหมายขีดตรงๆแบบนี้นะคะ พอ select ออกมาก็จะได้ตัว ชื่อคนนะคะ first name ที่ขึ้นต้นด้วย NA หรือ A อย่างเช่นนันทวัฒน์หรืออนุพงษ์นั่นเอง คำสั่งสุดท้ายนะคะ ก็คือการกำหนดคลาสของมันนั่นเองค่ะ อย่างที่เรายกตัวอย่างมาให้ดูนะคะ คือคลาสที่เป็น alpha alpha ก็คือการ select หาตัวอักษร ถ้าในคอลัมน์ที่เราเลือกนะคะ มีตัวอักษรมันก็จะ select ข้อมูลออกมาทั้งหมดเลย โดยในแต่ละคลาสนะคะ ก็จะมีทั้งหมดอยู่ 4 คลาสด้วยกันนะคะ คือคลาส alpha ก็คือการค้นหาตัวอักษร space ก็คือการค้นหาคำพูดที่มีช่องว่างนะคะ punch ก็คือการค้นหาเครื่องหมายเว้นวรรคที่ตรงกัน และ upper ก็คือการค้นหาตัวอักษรที่มีตัวพิมพ์ใหญ่นั่นเองค่ะ เป็นไงกันบ้างคะทุกคน ได้ความรู้ไปมากเลยใช่ไหมคะ ยังไงก็ใน EP นี้เตยและ ThaiDBA ก็ขอขอบคุณนะคะ ที่มาดูฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ